ขอกล่าวสวัสดีนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SuperGameSuperPlayer นะฮะ วันนี้ ผมก็จะมา อำลานะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของเรานะฮะ ก็จะเป็น Minecraft เลยก็อยากมาพานั่งรถไฟมากินเกียนนะฮะ ไปโหลดแมปมา โอ้ย ไม่อยากจากเลย คลิปสุดท้ายนะฮะ คลิปนี้ อยากให้ทุกคนดูนะฮะ ไปเลยดีกว่า โอเคนะฮะ ไปนะฮะ โอ้ย ล่วงตาย ลงไป นี่ฮะ รถรางที่ไปโหลดมานะฮะ โอเค รถไฟมหาสนุก คลิปอำลา คลิปสุดท้ายสำหรับ เอา โอ้ย อนาถกลางนี้นะฮะ มีปัญหา เอามาต่อ โอ้ย โอ้ย เริ่มมีแล้ว โอเค ขึ้นฐานนะ เนี่ยฮะ ก็ไม่อยากจะจาก แต่ก็ต้องจากนะฮะ คลิปนี้คลิปสุดท้ายนะ อยากให้ทุกคนดู อยากให้ทุกคนซับ กดซับด้วยนะฮะ โอ้ย ผมจากกันไปไม่มีอะไรให้ นอกจากความไร้สาระนะฮะ สำหรับคลิปของผม อยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft วันนี้ก็เป็นโปรเจกต์สุดท้ายนะฮะ โปรเจกต์ Minecraft เนี่ย คลิปแรกก็เอาชีวิตรอดนะฮะ เอาชีวิตรอดแล้วก็สู้ๆนะฮะ เอาชีวิตรอดกันให้ได้ ออกมาแค่นี้ฮะ มีคลิปไม่กี่คลิปเองเลยนะฮะ เอาละฮะ บ๊ายบายนะฮะ ก็ บ๊ายบายครับรายการนี้นะฮะ อยู่ได้ไม่นานเอง ก็ต้องจากกันแล้วนะฮะ โอ้ย บ๊ายบายนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกวิวนะฮะ กับรายการนี้ โชคดีฮะ